ครับ ป่วน
มาแล้วครับขบวน
สอง ห้าแปด
สองห้าแปดนะครับมาในเวลา สองโมงห้าสิบนาทีนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ รถไฟในรอบบ่ายนะครับรอบแรกเป็นสองห้าแปด แดดนะสุดยอดทันทีเลย
ยอดเลยนะทุกคน เดินไปดิว ไม่รู้ เฮ้ยมาแล้วอะไรเรื่อง ไปตรงนั้นนี่มันไม่มา เนี่ยก็รู้ก็รู้ ความมับสี่สองสองเจ็ด
มาซ่อมนับหมายเลข
เป็นอาเต้นะฮะ
เป็นอันเต้นะครับ
อาเต้นะ
<laughs> อันซ่อมนะไม่ใช่อันเต้หมายเลขสี่สองสองเจ็ดอันซ่อม
มาเตียว
โอ้ยไปแล้วสองห้าแปดน้ำตกธนบุรีไปแล้วครับ โอ้ย ไปแล้วสองห้าแปด น้ำตกธนบุรีนะครับออกสถานีกาญจนบุรี